คือการปฏิบัติธรรม <coughs> สิ่งที่เราจะต้องทำความเห็น ให้เข้าใจ ก็คือว่า เรื่องธรรมะ มันเป็นของลึก จะเข้าใจเอา ผิวเผิน ง่ายๆ อย่างเรื่องของโลกมันไม่ได้ ต้องอดทน ต้องตรึกตรอง แล้วต้องค้นคว้า คนที่เชื่ออะไรง่ายๆยาก ที่จะสำเร็จ เพราะว่าธรรมะ ต้องพิสูจน์ได้ด้วยใจของตนเอง คือการรู้และการเห็นเป็นเครื่องบอก แล้ว คนเรานั่นมันก็ต้องไม่หลอกตัวเองด้วย เมื่อรู้ว่าอะไรมันถูก แล้วก็เรามาสอบตัวเราเองเลยว่าเช่นว่าละความโกรธได้ แล้วเมื่อเราไปกระทบกับความโกรธ เรา ขึ้นมาไหม ถ้ายังขึ้นอยู่แล้วเราไปพูด คุยกับผู้อื่นว่าเราละความโกรธได้ มันไม่จริงหรือมันหลอกตัวเอง หรือละราคะได้ ความรักความใคร่ แต่พอเห็นรูปสวยๆก็ อดจะมองไม่ได้ นั่นพูดถึงรูป หรือพอได้เสียงเพลง พอเพราะ ก็อดไม่ได้ที่จะต้องเงี่ยหูฟัง หรือรสอาหาร ที่มัน เขาปรุงดีทำดี มันอร่อย ก็อดที่จะกินมันให้มากไม่ได้ รูปรสกลิ่นเสียง โผฏฐัพพะ อันนี้ ข้อสอบไล่ ของธรรมะ ไม่ใช่ เป็นตัวหนังสือหรือเป็นกระดาษ แต่ว่าข้อสอบไล่ สอบที่ใจของเรา เช่นว่าเราละราคะได้ละความกำหนัดได้ ถึงจะ มีสิ่งใดมายั่วยวนเรา ให้เห็นโจ่งแจ้ง จิตใจก็ไม่หวั่นไหว ไปกับสิ่งที่ยั่วยวนนั้น มองเห็นจิตมันสลดใจไปในทางที่โสโครกสกปรก เห็นเป็นซากเป็นศพเป็นผีไป ของที่สวยงาม อันนั้นแหละเรียกว่าชนะ คืออันนี้ มันสอบไล่ให้เราจริงๆด้วย นี่นี่เป็นธรรมขั้นสูง การที่ว่าธรรมะเป็นของยาก ก็คือเราต้อง เอาพระบรมศาสดาของเรา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเครื่อง พิสูจน์ ในเมื่อเรา ศึกษาประวัติของพระองค์แล้ว พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมา ตั้งกี่พระพุทธเจ้า ครั้งสมัยพระพุทธกัสสปพระเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราก็บวชอยู่ในศาสนานั้นเหมือนกัน แต่ทำไม จึงไม่ บรรลุธรรม ก็เพราะพระองค์บำเพ็ญบารมีมา จะเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เสร็จแล้ว มันก็เข้าสู่นิพพาน จะมาเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ การที่พระองค์บำเพ็ญบารมี สี่อสงไขยหนึ่งแสนกัป ความบำเพ็ญบารมีมาน้อยน้อยกว่าพระพุทธเจ้า อื่นๆที่ล่วงลับมาแล้วในอดีต ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ไหนที่บำเพ็ญบารมีเร็วเท่าพระพุทธเจ้าที่ เราเคารพบูชาอยู่ในปัจจุบันนี้ เหล่านั้นต้องสี่แปดอสงไขยสิบหกอสงไขยทั้งนั้น ไม่มีสี่อสงไขยหนึ่งแสนกัป เพราะว่าบำเพ็ญบารมีแก่กล้าแล้ว ก็ให้มีเหตุ เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย และตลอดถึง เห็นนิมิตสัมมณะคือพระที่บวช ขณะที่เสด็จ ไปประพาสอุทยานคือไปชมสวนเที่ยวสวน ถึงสี่ครั้งฮะสี่หน นี่ ความจริงเมื่อพระองค์ตัดสินใจที่หนี ราชสมบัติหนี พระชายา หนีพระราชบิดาพระราชวงศ์ทั้งหลาย ออกไปบวช บางคนก็อาจเข้าใจว่า ก็พระองค์บำเพ็ญบารมีมาแล้วทำไมบวชถึงถึงไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า น่าน่าจะบวชวันนั้นก็เป็นพระพุทธเจ้าบัดนั้น ไม่ต้องค้นคว้าอะไรอีก ถึงหก ตั้งหกปีนี่ บางคนก็อาจสงสัยว่า เออทำไมพระองค์ต้องไปทรมานตนให้ลำบากด้วย นั่นน่ะสิ อันนี้เรา จะเข้าใจเอาตื้นๆไม่ได้ เออบำเพ็ญบารมียังไง แล้วทำไมต้องมาทรมานอยู่ ทำไมบวชถึง ไม่เป็นพระพุทธเจ้าทันที นี่เพราะธรรมะลึกซึ้ง ลึกมาก พระพุทธเจ้าบางพระองค์ สิบห้าวัน บวชสิบห้าวัน บางองค์บวชสามเดือน บางองค์ก็บวช แต่ว่าไม่เกินหกเดือน บารมีบำเพ็ญมามาก ส่วนพระพุทธเจ้าเราบำเพ็ญบารมีมาน้อย จึงต้องใช้เวลา นี่แหละบารมีนั้นส่งเสริมจริงให้ได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่ว่าวิชาของความเป็นพระเจ้า มันเหมือนกันแหละทุกพระองค์ พระพุทธเจ้า ตามที่บางแห่งแปล ไว้ว่ามาตรัสรู้แล้วสามล้านห้าแสนแปดหมื่น สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามพระองค์ ก็บำเพ็ญบารมีไม่เคยปรากฏพระพุทธเจ้าองค์องค์อื่น ที่ค้นคว้าแล้ว ว่าสี่อสงไขยหนึ่งแสนกัป มีแต่พระพุทธเจ้า ของเราเท่านั้น และพระองค์จึงต้องใช้ความเพียรถึงหก หกปี หกปีบริบูรณ์ จึงได้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็อีกประการหนึ่ง เราทุกๆคน จึงเป็นพุทธบริษัท เราเป็นผู้มีบุญจริง ที่ได้พบพระพุทธศาสนา แต่ทำไมบุญของเรา จึงไม่พบ เมื่อพระพุทธองค์ยังมี ชีวิตอยู่ มาพบแต่พระธรรมกับพระสงฆ์ ของพระองค์เท่านั้น คงรู้จักแต่พระนามของพระองค์ว่าชื่อพระโคดม นี่ เราทุกคนก็บำเพ็ญบารมีมา แต่ว่าน้อยนั่นเอง แต่ก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่ เกิดทันพระพุทธเจ้า ก็ใช่ว่าจะไปนิพพานหมดก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่ไม่เอาเลยไม่นับถือเลยก็มี ที่ขอถึงแต่เพียงพระรัตนตรัย ก็มี ที่เข้ามาบวชก็มี ที่บวชแล้วก็สึกไปก็มี ที่มาเข้ามาบวชแล้วสึกไปไปเข้า นับถือ ลัทธิของเดรัจฉีนิครนอีกก็มีไม่ใช่ไม่มี เพราะความเห็นผิด คือทิฏฐิเกิดขึ้น ทิฏฐิที่มันเกิดขึ้นได้อย่างเราเราทุกคนเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นทิฏฐิคือความเห็นผิด จึงไม่เชื่อ คำสั่งสอน ที่ผู้สั่งสอนให้เรานั้นสอนถูกต้องแต่เราไม่เชื่อเสีย ไปเชื่อเอาครูอาจารย์อื่นๆที่สอนมาโน่น ว่าท่านสอนดี ไปยึดถือท่านสอนดีท่านพูดดี ว่า เป็นคำสอนที่ถูกต้อง ความจริงคำสั่งสอนที่ท่านสอนนั้น ไม่มีถูกต้องอะไรเลยเพราะเราทำแล้วปฏิบัติตามแล้ว ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น เห็นอยู่แล้ว แต่บางคนก็ยังยึดถืออยู่นั้น ยึดถือครูอาจารย์ มีอยู่ เคยพบมาพบมาหลายหลายคนแล้ว <coughs> อันนี้ จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้สติปัญญาของเราของมนุษย์ ปุถุชนผู้ได้ยินได้ฟังมากนี่แหละ เป็นเครื่องตัดสินเป็นเครื่องวินิจฉัย <coughs> ของทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่อเราพิสูจน์ได้ขั้นต้น เช่นว่าการทำสมาธิทำฌาน เราพิสูจน์ได้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เรายังไม่เคยทำ หรือเราเคยทำแล้วแต่ไม่เคยมีผลอย่างนี้ ผลที่เกิดขึ้นอย่างนี้ ทำไมมันถึงจะเป็นไปอย่างนี้ แต่การนั่ง กรรมฐานทำสมาธิจิตตั้งใจมั่น เกิดปีติขึ้นมาคือฌานที่สอง เช่นว่าเนื้อเต้นเอ็นกระตุกกายสั่นกายโยกกายคลอนขนลุกขนพอง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เรา เมื่อไม่เป็นผู้เป็นผู้ที่ไม่ได้ศึกษา ในธรรมะในหลักปริยัติ เราก็เถียงเขาไปอีกว่า บางคนที่มาพูดเคยมีว่าแล้วกายมันสั่นอยู่อย่างนั้นจิตมันจะตั้งได้อย่างไร เขาว่าอย่างนั้น นี่มีปัญหาอยู่เรื่อย คราวนี้ถ้าเราถามกลับไปสักคำนึงว่า แล้วคุณเคยทำแล้วหรือที่กายสั่นอย่างนั้น เราที่ละ แล้วเมื่อไม่เคยทำได้สักที แล้วจะไปรู้ได้อย่างไงว่าจิตมันตั้งได้หรือตั้งไม่ได้ เพราะจิตมันตั้งได้นะสิ กายจึงสั่นอย่างนั้น ถ้าจิตตั้งไม่ได้กายก็ไม่สั่น และกายสั่นนั้นก็เป็นปีติมีอยู่ในบัญญัติองค์หนึ่ง ขนลุกขนพอง กายโยกกายสั่น เนื้อเต้นเอ็นกระตุก กายใหญ่กายสูงกายยาวกายเล็ก กายร้อนเปล่าเปล่ากายกายเย็นเหมือนถูกน้ำแข็ง ขนลุกขนพองตัวใหญ่ตัวโต และคลื่นไส้อาเจียนหัวเราะร้องไห้ คันยิบยิบตามเนื้อตามตัว เหมือนกับไรใจ หรือว่านั่งแล้วกายมันโยกไปโยกมาเอง เหมือนไม้ถ่อปากน้ำ ถ้าบางทีเหมือนกับว่าขี่เรือแล้วเรือโคลง หรือมีเหมือนกับเรือขึ้นคลื่นที่คลื่นมันมา เรือ ก็ <coughs> ผุดหน้าผุดหลัง หน้าขึ้นหลังขึ้น ก็มีอยู่บัญญัติแต่นี้ผู้ที่เป็นครูอาจารย์ ก็เคยอ่าน บางพวกบางคนเคยอ่านว่าปีติมีห้า แต่ถ้าว่าตัวเองทำไม่เป็น เมื่อตัวเองทำไม่เป็น ก็ถือว่าปีติ นั้นไม่ใช่ ไม่ถูก นี่ นี่ที่ความเห็นผิดนี่เป็นทิฏฐิที่ทำเป็นทิฏฐิ เมื่อมีทิฏฐิอยู่ที่ใจ การปฏิบัติที่จะได้ผลนั้น ยากเป็นไปไม่ได้ เพราะใจของเราเศร้าหมองใจของเรามีความสงสัย วิจิกิจฉา เป็นนิวรณ์ เป็นธรรมที่กันจิต ไม่ให้เราพบความดี ฉะนั้นเราต้องรู้จักทำลายเสีย และบรรดาศิษย์ทุกๆคน ให้พึงมีความเข้าใจตัว ที่สอนอะไรไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นสิ่งที่ อาจารย์หรือหลวงพ่อนี่ ได้ประสบพบมาแล้วกับตนเองทั้งสิ้น ไม่ใช่ เอาตัวหนังสือมาสอน นี่เข้าใจเท่านี้เข้าใจให้ลึก นี่ คือเป็นการพูดอย่างเปิดเผย เพราะเป็นสานุศิษย์แล้ว สามารถเปิดเผยได้ ถ้าบุคคลภายนอกธรรมดา ไม่เหมาะสมที่จะไปเปิดเผย ให้คนที่มีทิฏฐิ มันก็หาว่าอวดอุตริมนุสธรรมออก เพราะว่า ในพระวินัยมีอยู่ ผู้ใดก็ตาม จะคุยโอ้อวด เห็นว่า ฌานทั้งสี่นั้น ตนทำได้ แต่ความจริงตนทำไม่ได้ เท่านี้ก็ขาดจากเป็นพระ มีมีพระเยอะแยะนี่อันนี้ พระที่โอวดมี ที่ขาดแล้วมีมาก ตัวเองทำไม่ได้ไม่รู้หรอกพูดตามตัวหนังสือ แล้วไปคุยกับ อนุปสัมบัน คือสามเณรหรือคฤหัสถ์เรียกว่าอนุปสัมบัน พอพูดไปเท่านั้นมีคนหลงเชื่อ เท่านั้นก็เสร็จแล้ว ขาดจากเป็นพระ เป็นผู้อวดอุตริมนุสธรรม แต่ถ้าผู้ใด พูดขึ้น โดยตนเองทำเป็นมีจริง เป็นนุตตริยธรรม ไม่ใช่เป็นอนุ นุตตริย นุตตริยธรรม ไม่เป็นโอ้อวด ไม่ผิด แต่ถ้าว่าเพื่อจะคุย โอ้อวด ยกย่องตนเอง แต่ว่าธรรมนั้นตนมีจริง ทำได้จริง ก็ก็ยังมีโทษปรับอาบัติปาจิตตี เออพระก็รู้ๆไว้ แต่ไม่จำเป็นผู้ที่ ระมัดระวังตัวดีแล้วไม่สมควรเลย ที่จะไปพูดว่าตนเก่งตนรู้อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าการพูดนั้นบางครั้งพลั้งเผลอไป ในสิ่งที่เราไม่ทำไม่ได้ บางอย่าง มันก็ผิดพลาด ไม่เจตนาจริง แต่แต่ว่าถ้าเพื่อโอ้อวดนั้นเป็นเจตนา เพื่อให้เขาเลื่อมใสศรัทธา เชื่อถือเราก็เป็นเจตนาแล้ว ดังนั้นในการปฏิบัติธรรม ทุกๆคนที่จะได้ทำดี คือว่าได้ฝึกกับครูอาจารย์ คนแรกองแรก ซึ่งตนไม่เคยฝึกกับผู้อื่นเลย แล้วก็ได้ทำอันนั้น และครูอาจารย์ที่สอนนั้นเป็นผู้รู้ธรรมจริง อย่างนี้เป็นผู้มีโชค เป็นผู้มีโชคที่สุด เพราะถ้าหลายครูหลายอาจารย์แล้วมันตีกันไม่มีแล้ว ความสงสัยมีอยู่ตลอดไป เช่นง่ายๆตอนนี้ครูอาจารย์ที่สอนศิษย์บางคนบางหมู่บางพวก สอนว่า ทำจิตให้สงบ มันก็ถึงพระนิพพาน พระนิพพานนั้นเป็นที่สงบ อย่างนี้เป็นต้น มันผิดไปลิบลับเลยตรงกันข้าม คือจิตของเราที่จะถึงพระนิพพานจริงๆมันวุ่นวายที่สุด เพราะพระนิพพานนั้นเป็นที่สุดของทุกข์ การนั่งในจิตสงบแล้วมันสุขเวทนา ถ้านั่งแล้ว กายก็เดือดร้อน จิตก็วุ่นวายแต่สามารถเอาชนะได้ โดยสติปัญญา โดยอำนาจของสมาธิที่ฌาน สามารถสะกดทุกข์นั้นไว้ได้ ไม่หนีทุกข์ ก่อนที่พระพุทธเจ้า จะตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็พบความทุกข์อย่างแสนสาหัส ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้น จะนั่งไม่ติดนั่งไม่ได้ แต่ว่าพระองค์ได้ตั้งสัจจะไว้ตั้งแต่ตอน ยามค่ำ ซึ่งตรงกับวันวันรุ่งขึ้นเป็นวันเพ็ญเดือนหก ก็วันเป็นสิบสี่ค่ำ